วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดใหม่สระปทุม นายพิชาญ ตราผักแว่น นายอำเภอโชคชัย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ก่อนที่ประธานจะกรวดน้ำ รับพรกราบลาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ ต่อมานายพิชาญ ตราผักแว่น นายอำเภอโชคชัย นำผู้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน อีกทั้งยังเป็นการรวมพลังของประชาชนชาวโชคชัย ในการร่วมกันถวายความจงรักภักดีแด่สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างพร้อมเพรียง